สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมเจนะครับในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดตัวของนี่ครับเกมนี้นี่ Rockstar เอ้ย Rocket League นะครับผม จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะเพราะว่า วันนั้นเนี่ยอัดไปแล้ว ลืมเปลี่ยนภาพนะมีแต่เสียงไม่มีภาพโอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเราก็จะมีคอนเทนต์มาอีกมากมายนะครับ ก็นี่ฮะเราจะทิ้งลิงก์ EPICGAME ไอตัวนี้ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับก็สามารถไปกดกันได้นะครับผมเมื่อท่านกดเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะได้หน้าตา EPICGAME มาประมาณนี้นะครับผมก็ให้สังเกตทางขวามือก่อนนะครับว่าให้ไปสมัคร EPICGAME แล้วก็ดาวน์โหลด EPICGAME มาให้เรียบร้อยนะครับก็วิธีสมัครก็อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับก็ไปกดก็ได้เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดผมลืมก็อย่าลืมทวงกันด้วยนะครับ โอเคถ้าเกิดใครหา Rocket League อันนี้ไม่เจอใช่ปะเห็นคำว่าค้นหาตรงนี้ไหมครับแล้วก็กดคลิกซ้ายไปแล้วพิมพ์คำว่า Rocket League เกมนี้รองรับแค่3เนี่ยเรามาข้างล่างก่อนนะครับอันนี้มันเป็นที่ดาวน์โหลด เกมนี้สเปคขั้นต่ำเป็น i7 เอ้ยเป็น Windows 7 64 บิตแล้วก็ที่ใหม่กว่านี้นะครับขั้นต่ำนี่มองขั้นต่ำเป็นหลักนะครับแล้วหน่วยประมวลผล CPU อ่ะต้องเป็น2 core 2.5 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็หน่วยความจำต้องเป็น4 กิก พื้นที่เก็บข้อมูลต้อง20 กิกนะครับขั้นต่ำ DirectX เป็น11นะครับกราฟิกการ์ดต้องเป็น760นะครับนี่คือขั้นต่ำนะครับ ไม่แน่ใจว่าต่ำกว่านี้ยังเล่นได้ไหมนะครับแต่ว่าน่าจะโคตรแหลกเลยฮะน่าจะเล่นไม่ได้ โอเคไม่มีรองรับภาษาไทยนะครับผมแล้วก็รองรับแค่ Windows เท่านั้นนะครับไม่รับปฏิบัติการอื่นนะครับผม ก็ถ้าเกิดอยากรู้วิธีเช็คสเปคยังไงก็ดูใต้วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันต่อกันดีกว่านะครับผม เมื่อเรามาถึงหน้า Rocket League ตรงนี้ใช่ไหมก็เดี๋ยวมันมีสังเกตนะครับคุณได้รับคูปอง Epic Game ในการสำหรับการสั่งซื้อ Rocket League คูปองทุกใบจะหมดอายุวันที่1รู้สึกว่าคูปองเนี้ยมันจะเอาไปลดราคาได้นะครับลดราคาเกมที่แบบสูงมากกว่า15 ดอลลาร์นะครับลดได้เหลือแค่5 ดอลลาร์เอ้ยลด10 ดอลลาร์นะครับเช่นว่าราคาเกม15 ดอลลาร์ก็จะเหลือแค่5 ดอลลาร์นะครับก็ไปรับชมไป รับกันได้นะครับ โอเคครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับให้เราสังเกตว่าดาวน์โหลดนะครับกดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับเหมือนเราให้เราสั่งซื้อนะครับซึ่งที่จริงราคามันก็แค่ 0.00 นะครับแล้วเรากดการทำการสั่งซื้อไปนะครับรอขอบคุณ ก็จะเด้งหน้าตามมาตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อสั่งซื้อเราจะได้คูปองอินทร์ Epic Game มานะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่มี Epic Game Launcher นะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมานะฮะ ถ้าใครมีแล้วก็กดเปิดตรงนี้มาเลยนะครับแล้วกดเปิด Epic Game นะครับซึ่ง Epic Game ก็จะเด้งออกมานะครับถ้าเกิดใครไม่เด้งก็ไปเปิด สิ่งที่อยู่ในเครื่องท่านได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้ก็มีวิธีนะครับกดเพิ่มกดตรงนี้นะครับมันจะมี Epic Game อยู่ตรงนี้นะครับก็กดเพิ่มไอ้นี้กดคลิกซ้ายตรงนี้มาเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับผมอุ้ยขอโทษครับมันเด้ง โอเค ก็จะสังเกตว่าจะมีเนี่ย มีอยู่5เกมนะเอ้ยอะไร5เกมนะครับ เอ้ยอะไรเนี่ย install ทิ้งให้หมด install ทิ้งให้หมด นี่ผมกดโหลดไปแล้วรอบนึงโอเคอัน install ไปก่อนนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วกดคลิกซ้ายไปนะครับ เอา มันไม่อัปเดตนะฮะกลับมาใหม่ มันไม่อัปเดตนะครับเราลองกดรับใหม่อีกรอบนะฮะ เหมือนจะมีปัญหาไปที่ store อีกรอบนึง กดคลิกซ้ายที่ Rocket League นะใครเป็นปัญหาเหมือนผมนะ เอ้าไม่โหลดเฉย รอแป๊บนึงนะครับ ผมใส่เว็บเน่าแน่เลย นี่ไงเราก็เป็นเจ้าของมันเรากดโหลดไม่ได้อ่ะ ผมต้องปิด Epic Game ใหม่อ๋อกด Exit ไป แล้วเปิด Epic Game ใหม่สักอีกรอบนึง กดเปิด Epic Game ขึ้นมา รอเข้าไปเราไปที่ Library ของเราใหม่นะครับนี่ไงเนี่ยได้ละ นะครับแล้วเรากดคลิกซ้ายนะครับอันนี้มันน่าจะคิดว่าเป็นเกมในเครื่องผมนะครับมันเลยรันไม่ได้แล้วเพราะผมไม่ได้รับไปนะครับกดติ๊กถูกนี้แล้วกด Accept ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถเลือกที่จะติดตั้งซ้ำได้ไหมถ้าเกิดแบบเรากดผิดไปแล้ว นะครับ แบบเราสามารถที่จะเลือก location คือสามารถเลือกที่ที่จะติดตั้งได้ไหม ผมก็เลือกไว้แล้วนะเป็นได E นะครับเนี่ยท่านก็เลือกได้เลยนะครับก็กด select folder ผมเป็นใน Epic นะครับ อันนี้ไม่มี auto update ออกนะครับแล้วติ๊กถูกเป็น create shortcut ตรงนี้นะครับมันจะมีไอคอนตรงหน้า shortcut นะครับแล้วกด install ไปเลยนะครับ แล้วเรามาสังเกตตรงคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ปุ๊บมันก็จะบอกกันนะว่าเราดาวน์โหลดได้กี่กิกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราออกมาตรงนี้ก่อน มันจะได้ไอคอนมันครับหลังจากติดตั้งเกมเสร็จก็จะได้ไอคอนแบบแนวๆเนี้ยแบบ Legend of Runeterra เหมือนผมนะฮะ เอาปิดอันเอาวันนี้ดิแล้วเราก็รอตรงนี้นะครับดาวน์โหลดไปประมาณ 11.9 กิกนะครับไม่บอกเวลาเนาะว่าอีกกี่นาทีเสร็จนะครับแต่ ก็ท่านก็ลองคำนวณดูนะครับว่านานหรือเปล่าผมคิดว่าประมาณถ้าเกิดผมดาวน์โหลดก็10เน็ตประมาณ7เมกใช่ไหมประมาณเนี้ย6เมกเนี่ยน่าจะดาวน์โหลดประมาณ5นาทีหรือเปล่า หรือประมาณ10นาทีขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็มาเจอกันหลังดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ผมว่า นั่นแหละมาเจอกันหลังดาวน์โหลดเสร็จดีกว่านะครับโอเคไปเจอกันนะครับ ตอนนี้ได้ มันอันนี้นะมันแตกไฟล์ข้อมูลอยู่นะครับนี่ก็ผมร้อยโหลดมา 11.9 กิกนะครับ เมื่อกี้เราดาวน์โหลดนานอยู่นะ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตเลยอะ แตกไฟล์นานจริง คือช่วงนี้เนี่ยอยากได้ LLY Leap มากเลยอะ Riot ไม่ยอมส่งคำเชิญมาให้อ่ะ ต้องทำคลิปประท้วงแล้วไม่อยากได้ 96% แล้ว98แล้ว100แล้วนะครับผมนี่น่าจะได้แล้วแหละ เรามาเข้าเกมกันนะครับผม100แล้วอ๋อยังไม่เข้าอีกได้ละนี่ไงได้ละแล้วก็กดออกมาหน้านี้ใช่ไหมแล้วกดรันไปเลยกดคลิกซ้ายอีกทีหนึ่งมันจะรันนะครับ รันเกมไหมอัตโนมัติเลยนะฮะ นี่ครับมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับมันรอเข้าเกมแหละ ไอโยฟินิกโอบาย Unreal Engine มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ กลัว ที่เรากดสตาร์ทคือกดคลิกซ้ายไปเลยนะ สักครู่ จอดับเมื่อกี้ผมขอปรับเสียงไอ้นี้แป๊บ กลัวมันติดลิขสิทธิ์อ่ะ สักเหลือสัก 30% แล้วกัน นี่มันชนลูกบอลอ่ะน่าจะเป็นการชนลูกบอลเข้าโกนะครับ กด W ในการขับไปข้างหน้า กดคลิกขวาเพื่อจำ นี่เห็นปะ นี่น่าจะเด้งกอแล้วกดคลิกซ้ายเพื่อ boost คือเร่งความเร็ว แล้วก็ให้เข้าโกแล้วจะมีในประตูมารับ แล้วก็จำใหม่ เข้ามาขวาจำอีกทีหนึ่ง โอเค มันยิงโกนี่เองฮะ Rocket League เป็น tutorial เป็นแบบการสอนเล่นง่ายๆนะ เจอ to save file เอาอีกครั้งหนึ่ง กด cancel ไปแล้วกัน If first time to play ใครเล่นครั้งแรกอ๋อ ไม่ดีกว่า อะไรอะ แป๊บนึงนะครับอ๋อมันจะลิงก์ให้อ่ะเรากด yes ไป continue ไป ให้มัน login โอเค เราเซฟไม่ได้อะมัน error เรากด cancel ไปแล้วกัน มี3คันนะครับ คันไหนดีคันนี้ด้วยเบรกเอา ไม่รู้ว่าแต่ละคันต่างกันยังไงนะ tension อ๋อเขาบอกว่าใช้ตัวจอยอ่ะมันจะโดนปรับมาสำหรับการเล่นที่ดีขึ้น เซฟไม่ได้อ่ะ เรียบร้อย Sharehow2 11ทำโกละ พอเข้าใจละ นี่ไงที่ขวาปุ๊บผมเด้ง เข้าโกนะครับ ไอเหยียบไฟนี้น่าจะแบบเอาไว้บูทปะ อุ้ยเรียบร้อย อีกแล้วนะฮะมี replay ให้ดูด้วยนะ แล้วก็เด้ง ป๊อป แล้วก็โกก็เข้าเรียบร้อยทำประตูไป เราต้องเล่นในเวลาหมดแน่เลยได้ผมปะ บอลอยู่ไหนบอลอยู่นู่น โอ้ ติ้งอะไรผมเนี่ย ว่าใช้จอยดีกว่านะครับเท่าที่ลอง สนได้ด้วย ขวากระโดดโอเค อ๋อขับแบบนี้ได้ด้วย โอเค เฮ้ยโอ้เข้าเรียบร้อยปะเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามได้ มันคุมมุมมองยากคุณผู้ชมมันเหมือนโดนล็อกไว้อะ ไป เรียบร้อย ผมไม่ดูนะรีบจบเดี๋ยว One minute warning ไม่ได้ ยิงทางตรงผมเป็นอยู่นะ โอ้ว้าว ก็ได้อยู่นะแต่ผมว่าจอยถนัดกว่าแต่30 วิละ เรียบร้อยเพื่อนสวย อ้าวไม่เรายิงได้ไงวะ เอ้าโดนด้วยเหรอ เอาแล้วเด้ง แล้วไงอ่ะเพื่อนมายิงไม่ใช่หรอ อ๋อบอทมันไอ้นี้ไม่เป็น <laughs> โอเคเรียบร้อยผมว่าเรานะแหละ ไปผมว่าผมเลี้ยงเวลาเดี๋ยวให้มันจบไป อ๋ออันนี้มันจะล็อกฟุตบอลไว้ spacebar ล็อกฟุตบอล กระโดดได้ ทำอะไรกับผมเนี่ยเรียบร้อยฮะชนะฮะ ผมว่าเกมจริงไม่น่าจะยากกว่านี้ครับอันนี้คือง่ายอยู่ ใช้จอยง่ายกว่าครับรู้สึกได้นี่ไม่ Disable Auto Save โอเค Disable ไปนะครับกด Continue ใครชอบก็มาลองเล่นได้นะครับผม นี่เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็น Play Profile ไม่มีภาษาไทยใช่ปะ นี่ก็ปรับต่างๆได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง Full Screen เนี่ยปรับความชัดวิดีโอตรงนี้เลยปรับเสียง ลงโอเค ก็ในคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามมาได้ครับสำหรับวันนี้ผมเดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมคุณผู้ชมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ